เลนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อันดับต่อไปขอเจิญบรรดาป้อแม่ปี้น้องคณะศรัทธาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หื้อตั้งอกตั้งใจ๋ฟังพระธรรมเทศนา เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปรอดไปเถิงพระอธิการเสริมศักดิ์ วุฒปัญโญ ซึ่งได้ละมรณภาพไปเป๋นลำดับต่อไปครับ พรหมา ต่อ ต่อเลยครับ สาธุ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามา ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีล นิยาจามา ตาติยัมปิมะยัง ภันเต ติสะระเณนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา
ฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
กิาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทา
พระครู วาปีธรรมเกษม เจ้าคณะตำบลเขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดหนองรองที่เคารพนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ จุดเทียนสวดพระอภิธรรมนะครับกระผมก็ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่จำเนียน ผูจริงบุตรนะครับผู้ใหญ่บ้านแม่กง ก็เรียนเชิญนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สั
สัมมา
มมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สัม อะระหะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
กุศลธรรมา
อกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมากตเมธัมมากุศลายสมิง
สมเย
กามาวจรังกุศลังจิตังอุปานังโหนติโสมานาสสะขตัง
ญาณสัม
ปโยตังรูปารามนังวาสัตตารามนังวาคันดารามนังวาราสา
รามนัง
วาโพธาปารามนังวาธัมมารามนังวายังยังวาปนาราปตาสมิง
สมเย
ปัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนาตัสมิงสมาเย
ปัญเยปิอา
ติปฏิจจสมุปปนาอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา
ปัญจขัน
ทารูปขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโต
วิญญาณขัน
โทตาทากตโมรูปขันโตยังเกจิโรปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาจาตังวาปหิตา
โอรา
ทิกังวาสุขุมังวาหินางวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเต
ปัญชา
อภิสัญโยอิตวาอภิสังกิปิตวาอายังโอจาติรูปะ
ขันโท สัง
คาโหอาสังคาโหสังกายเตนะสังกายตังอาสังกายเตนะ สังฆอิตัง
สังฆอิเต
นาสังฆอิตังอสังฆอิเตนะสังฆอิตังสัมปโยโควิปโยโค
สัมปโย
เตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆอิตัง
สัมปัญญา
ติโยกันดาปัญญาติอายตนะปัญญาติดาตุปัญ
ญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติบุคคลปัญ
ญาติเกตาวตาปุคารานังปุคารปัญญาติสมยวิโมโตอสมยวิโมโตโกปะธัมโม
อุปธรรม
โมปริหานาธัมโมอปริหานาธัมโมเจตนาปาโปอนุราคนาปาโปโปโตสโนโคตระโป
โยปรโต
อภโยปรโตปาปาคมโนอปาปาคมโนนิยาโตอนิยาโตปฏิปันนาโคปริติโต
อระหะ
อรหัตตายปฏิปันโน
ปุคโล
อุปราปฏิสาจิกาตาปรมาเตนาติอามันตายโยสาจิกาโต
ปรมาโต
ตโตโสโภกโรอุปราปฏิสาจิกาตาปรมาเตนาตินะเหวังวาตาเพอาชา
นาหินิกหัง
หันจิโปกโรอุปราปฏิสาจิกาตาปรมาเตนาเตนวาตาเรวาตาเปโยสาติกาโต
ปรมาโต
ตโตโสโภกโรอุปราปฏิสาติกาตาปรมาเตนาติเมชา
เยเกจิกุสลา
ธัมมาสาเปเตกุสรามุราเยวาปนากุสรามุรา
สาเพ
เตธัมมากุสราเยเกจิกุสราธัมมาสาเปเตกุสรามุเลนะเอกมูรา
เยวาปนา
กุสรามุเรนะเอกมูราสาเพเตธัมมากุสรา
สุปัจจโย
อารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสาชาตปัจ
จโย
อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโย
ปุเรชา ตปัจจโย
ปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโย
อินทรียปัจ
จโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโย
อาทิปัจจโย
นาติปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
ต่อไปครับขอเรียนเชิญป่อทานะครับมาทา บ้านแม่กงครับ ต่อไปเรียนเชิญ ป่อสนัน แก้วเขื่อนนะครับ เรียนเชิญเลยครับ ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ ป่อ วาดนะครับ ตะคำวัน ขอเรียนเชิญครับรูป ที่สี่นะครับ ต่อไปครับขอเรียนเชิญ ปานง ทะปาระนะครับเรียนเชิญเลยครับ ต่อไปขอเรียนเชิญป่อสนันอินทิยศครับ ต่อไปเรียนเชิญผู้ช่วย สุชีรานะครับ ติดดวงคำครับ เศรษฐกิจ ต่อไปก็ เรียนเชิญป่อเสลยคล้ายนะครับ สมยศนะครับ รับยศเนาะ ลาบกะ อ๋อ ลาบยศ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ ป่ออาจารย์นานพ้นนะครับภูปิง ขอเรียนเชิญครับ และต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ แม่จันหอม อินแก้วปกคำเรียนเชิญครับ ต่อไปขอเรียนเชิญคุณจรัส วันพรหมินทร์นะครับ ขอเรียนเชิญครับ ครับสุดท้ายนะครับ ผมขอเรียนเชิญป่อบุญถึง ก็ นี่ตาคำวัน อ๋อป่อบุญถีนะครับ ตะคำวันครับ เรียนเชิญครับ อีกสองท่านนะครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปโมสุโข
ครับ ต่อไป สวดรูปที่สมยศนะครับ ลำยศ ลำยศนะครับ ต่อไปครับรูปที่สี่เรียนเชิญแม่มาลีนวลสุดนะครับ เรียนเชิญครับ มอบอาจารย์เรียนเชิญแม่หลวงสมบูรณ์ ยอดพิบูลครับ พร้อมกับ กัณฑ์เทศน์ด้วยเด้อ ครับสวดรูปที่หนึ่งนะครับเรียนเชิญปสมันอินทยศครับ ครับสวดรูปที่สอง เรียนเชิญคุณปริยาเดชประทุมนะครับ เรียนเชิญครับ ครับ ต่อไปก็ เอา ตะกี้ อันนี้ที่สองนะครับ อันที่สองสวดที่สองครับ ที่สามครับคุณปริยดานะครับ ปริยาเนาะปริยานะครับ เดชประทุมครับ สองเลยครับทั้งสองเลยครับ ครับต่อไปนะครับถวายพระพุทธนี่เป็นการที่สามนะครับร้อยสังเวชเผาวงคำครับรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง เรียนเชิญนางสมบูรณ์วงคำ รูปที่สามเผาด้วยครับ ที่สองที่สามไปเลยนะครับ ทั้งหมดเลยเนาะเพราะว่าคนเขียนนี้ถึง สี่เลยนะครับ ต่อไปเป็นการที่สี่นะครับการที่สี่ถวายพระพุทธเชิญคุณชดา วันนะครับคุณ พินัทนนท์นะครับเรียนเชิญครับ การเทศ สวดเรียนเชิญครับ สวดรูปที่สองเรียนเชิญ คุณอนง ปัทละนะครับเรียนเชิญครับ สวดรูปที่สามเรียนเชิญ แม่คำมูลใจยะ เรียนเชิญเลยครับ รูปที่สี่ เรียนเชิญคุณมณีรัตน์ วันพรหมีนะครับ อ๋อนี่เป็นเหมาเลยนะครับ แล้วก็มอบอาจารย์นะครับน้องนี่เลยนะ มอบอาจารย์ อะไรยก ครับ ขอเตรียมน้ำยาด้วยครับเด้อ
ต่อไปเจิญหับพรเด้อ ยะถา วาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิชิตังวัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยถา
สัพพิติโย
วิวั
วิวัชชันตุสัพพะโร
ชชันตุสัพพะโร
โค
โค วินัส
สตุมาเต
เต
ภ
ภ
วัตวันต
วัตวันตราย
รายโย
โย
สุขี
สุขีติคา
กายุโกภ
ยุโก ภ
วะ
วะ
อภิวาท นะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
Adāsi me
Akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā
ca katā
uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ,
tumhehi
puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
Bhavatu
Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena
sadā
sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu
sabbadevatā,
sabbadhammānubhāvena sadā
sotthī
bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu
sabbadevatā,
sabbhasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ ครับ อันดับต่อไปสุดท้าย Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. อ้าว เป็นอันว่าเสร็จพิธีทางด้านศาสนาใน